มื้อละสองเวลา จ้ะกลับมาแล้ว มาแล้วจ้าสลัดะ สลัดะ เบิ่งเพิ่นไปเอาพริกมาให้ เอาพริกมาให้ มื้อนี้กินอันสปาเกตตีจ้า มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน
失礼します。コーンクリームスープお二つです。前失礼します。
はい。มาแล้ว ซุปข้าวโพดจ้า ซุปข้าวโพด ซุปข้าวโพดร้อนๆ นี่จ้า ร้อนๆซุปข้าวโพด หมูปิ้งเพิ่นสด กินร้อนๆจั่งแซ่บจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน กิน ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงรวมกัน อันนี้ของจ้า
あ、すいません。あ、ああの、
อ่า มาแล้วจ้า สปาเกตตี
えっとね、あ、卵は入ってるね。卵。卵。
うん、あるよ。
はい、ある入ってない。うん、大丈夫だね。はい。
หอย สปาเกตตีหอย หอยลาย
皆さん安いから。
หืม
安いから。安いいっぱい食べられるんですよ。
เราบอกว่า กินหลายๆรสมันถูกว่าซั่นร้านนี้มันถูก
痛い。お母さん安いよ。もうこれ、これでスパゲティ。
แซ่บบ่ โอชิ
うん。
เบิ่งมันกินเป็นตาแซ่บ อืม กินแล้วแล้วจ้า เมียละหนาว เบิ่งหัวกะ เชื่อ เฮ้ย กลับบ้านแล้วจ้า อิ่มแล้ว กินก็บ่เบิด มันหลาย กลับบ้านกันจ้า ว่าสิอั่นออกมาเฮ็ดรั้วมื้อนี้แดดดีดี เพิ่นว่ามื้ออื่นนั่น หนาวว่าซั้น ก็เลยว่าสิลองอั่น ฝังเสาเบิ่ง มื้ออื่นก็สิตีกรอบ ฝังเสาให้มันแน่น ให้มันแห้งเนาะ ให้ปูนมันแห้งอะนะ พอปูนมันแห้งแล้วเราก็อั่น ตีกรอบได้นะ ไปจ้า เดี๋ยวไปอั่น พ้อกันอยู่บ้านอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าอั่น สิได้ออกมาเฮ็ด หลังบ้านอีกคือเก่า ไปจ้า กลับบ้านกัน ฮอดเรือนละ โอ้ย เพิ่นว่าแดดดี อั่น สิบ่หนาวก็หนาวคือเก่าหั้นล่ะ บ่เห็นว่าสิอั่น ร้อนเลย ว่าแต่ว่าอั่น ช่วงอั่นนี้มันร้อนอยู่จักหน่อยอยู่ สิออกไปอั่น ทาสีไม้ไว้ เลื่อยมื้อนั้นอั่นบ่ฮอดแต่บ่ตรง มันมืดเนาะ เลื่อยมื้อนั้นบ่ตรง ก็มาเลื่อยใหม่อีก ฝีมือบ่จ้ะ <laughs> เลื่อยแล้วก็บ่ตรงอีกเด้ทีนี้ เดี๋ยวก็สิได้มาแก้ไขเพิ่นอีก เดี๋ยวมืดแล้วมันก็เฮ็ดยากอีกคือเก่านะ เพราะว่ามื้อนั้นเลื่อยก็เลื่อยค่ำๆเนาะ เห็นว่ามืด มื้อนี้ก็เริ่มมืดละ บ่แม่นสามโมงแล้วบ่ สิได้ขัดเพิ่นแล้วก็สิได้ทาสี เสา สร้างจำเป็นนะ จ้ะ นี่ก็เนี่ยเลื่อยเสาอันนี้แล้วแล้วพุ่น เดี๋ยวสิมาอั่นพาทาสีไว้เด้อจ้ามื้อนี้ ไปจ้าเดี๋ยวทาสีใหม่กัน สีเสา ซื้อมาถังหนึ่ง ก็จ้าจะทาสีกัน นี่จ้า ไม้อันเสา เสาอันนี้ แล้วก็สิอั่นเอาเพิ่นนั่นใส่เหล็กนี่ เหล็กมา ขันไขควงลงไป ขันน็อต ใส่ในนี่ แล้วก็เทปูน เทปูนใส่ นี่จ้ะ เดี๋ยวทาสีกันที่นี่ พระเจ้าทาสีกันที่นี่ ลงมือเฮ็ด สี สีอิหยังก็บ่รู้ เป็นจั่งซี้ สี สี ทาสีใหม่ จนว่ามืดว่าค่ำ มื้ออื่นจั่งสิได้ลงเสา ลงเสาแล้วก็สิอั่น เอาเพิ่นอันนี้มาใส่ในนี่ นี่ล่ะเสาเพิ่นอยู่ในนี่ เอาเสามาลงในนี่ แล้วก็สิเอาปูนเทใส่ ขันน็อต ขันน็อตใส่ในเหล็กนี่เนาะ นี่ ขันเหล็ก เอ้ย ขันเหล็กว่าซั่นขันน็อตใส่ในอั่นเหล็กนี่แล้วก็ไม้เจาะไม้ซะก่อนมื้ออื่น มื้ออื่นจั่งมาลุ้นกันว่าเพิ่นสิสีเพิ่นงามบ่จ้าเพราะว่ามันมืดเนาะมันบ่เห็นเนาะอืมมันมันมืดมันเป็นสีนี่ล่ะว่าแต่อั่นตอนที่ทาอั่นตอนที่ยังแจ้งแจ้งอยู่อั่นทาไปสีเพิ่นก็ออกเป็นลายไม้งามอยู่นะเบิ่งเบิ่งงามอยู่มื้ออื่นลงเสาแล้วก็สิอั่นวัดอันนี้ วัดอันนี้ก็สิทาสีจ้ะวัดแล้วก็ตัดได้ตัดบ่บ่ได้ตัดก็ยังบ่รู้แต่ก็สิทาสีแผ่นใหญ่ทีนี้แล้วก็สิอั่นเฮ็ดกรอบเพิ่นตีใส่อั่นเสาเนาะเจาะใส่เสาแล้วก็สิอั่นได้อั่นเอาสังกะสีใส่ลงนะฝั่งทางพู้นฝั่งทางอั่นบ้านเขาเจ้า จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจลูกอีสานสาวอุดร ชาแนล นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวมื้ออื่นยังสิออกมาเฮ็ดต่อ มื้อนี้มืดละ